สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Terraria part สี่เอ้ยไม่ใช่ part หกกันนะครับ อืม มาเริ่มกันเลย อืม เอ้ยก็ต้องรอไปเรื่อยๆ โอเครู้เสร็จแล้วครับ อืม บ้านเราก็สวยดีนะครับ เราก็มี sawmill แล้ว โอ้วันนี้ก็ต้องไปตัดไม้เนาะ ไม่ตัดมันก็อยู่ไม่ได้ ไม่มีอะไรอยู่ ภาคนี้คุณภาพภาพอาจจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่า เออ ผมได้ทำการเออปรับโหมดอัดเป็น เอ วี ไอ นะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนเป็น คุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ ได้ครับ ขึ้นต้น jungle อืม โอเค ค่อยสะดวกหน่อย ไม่รู้นะครับว่ากำแพงอันนี้ตัดแล้วมันจะได้อะไรครับ ได้วิ่งวูดวอล เอาไปขายน่าจะได้ราคาดีนะครับ แต่ไม่อะเอาไว้สวยๆอย่างนี้ โอเค จะขึ้นไปบน jungle นะครับ อืม เดี๋ยวถ้าเรามีเออเลื่อยเลื่อยเราจะมาตัดต้นต้น jungle นี้ให้หมดเลยนะครับ เพราะมันไม่ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรครับ เพราะต้น jungle นี้มันไม่มี dungeon ถ้ามีนี่ก็จะมีกระทาให้เราครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง เพราะผมเคยเล่นแล้วเจอครับ ตึ๊ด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  เฮ้ยทำไมเรามีคนขายระเบิดอะครับ ไปดูดีกว่าทำไมคนขายระเบิดถึงมาที่บ้านเราครับ ถ้าเขตบ้านจะมีอย่างนี้นะครับ เพราะว่าจะได้รับแคมป์ไฟ ทำไมถึงมีคนขายมาขายอยู่บ้านเราเนอะ จะไปคุยกับเขากันนะครับ วันนี้เป็นวันดีสำหรับการตาย พูดแบบ แช่งกันชัดๆเลย โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยสามกล่องเลย เพราะเราเก็บไว้กับตัวหมด แล้วแคนดี้สีแดงอะครับ มันอาจจะหมดเทศกาลก็เลยหายไปมั้ง เพราะอันนี้เออออกจากเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับ ขอบอกไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปหากำแพงอื่นมาเติมก็ได้ ช่างมัน ผมว่าผมจะอัปเกรดค้อนนะครับ ให้เป็นค้อนแบบค้อนเหล็กค้อนทองค้อนอะไรอย่างนั้นอ่ะ เออ ขอดูแผนที่กันนะครับ จำไม่ได้ว่าเราไปไหนกันมาบ้าง part ต่อไปเป็น Starbound นะครับ ลงดัน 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 อ๋อ เรียกว่าอะไร demon เอท่า ที่เขาของปีศาจ โอเค นะ เราจะมาขุดเหมืองใช้เองนะครับ เป็นการประยุกต์ที่เยี่ยมยอด เรามี iron broadsword iron pickaxe แล้วก็มี sharp tin axe ครับ tin นี้ดูเหมือนทองเลยนะครับ แต่ว่าเฉพาะไมค์ครับแต่ครับถ้าเป็นอันนี้ก็ เป็น tin นะครับ โอเค อืม เราเป็นดาบไว เราเป็นดาบไวเพราะมัน quick อืม Quick Iron Board Source ครับดูจากด้านบนนี้ได้นะครับ ใส่นก นี่คือเหมืองประยกของเรานะครับ หลุมดักควาย ผมก็จำไม่ได้นะครับว่าจุดประสงค์ที่ ขุดมาทำไมกัน เราได้ตังค์เพิ่มอีกยี่สิบ silver แล้วครับ อืม ลงถ้ำเกมนี้มีแต่อะไรดีๆนะครับ ไม่มีเสียหายเลย มีเสียหายอยู่บ้างนะครับ เออ เออ นี่ ต่อไป ไปต่อไป ไปต่อไป ไปให้สุดขอบโลกเลย เจอแร่ด้วยครับ ขุดก่อน แป๊บนึง อาจจะใช้คำว่าแป๊บนานก็ได้ครับไม่ผิด ก็เป็นแร่ทินนะครับ เฮ้ย อยากได้ lead อะ lead มันแพงกว่า iron แต่ว่าใช้แทนกันได้ มันจะดำกว่านิดหน่อย ไม่ต้องใช้คำว่านิดหน่อยไม่ได้หรอกครับ เยอะมาก เอ้ย green candy ก็ยังอยู่นี่ แล้ว red ล่ะหายไปไหนหมดแล้ว อ๋อ red ก็ยังอยู่ อ๋อ แสดงว่าผมตาฝาดไปเองนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เออกระลอกตาย กระลอกน้อยกอยใจ อยากได้อะไรสักอย่าง อยากปักท็อตให้ทั่วนะครับ ตัว เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เป้าหมายของการเล่นซีรีส์นี้ก็คือผมจะเล่นให้หา เอ็น พี ซี ให้ครบนะครับ ทุกตัวเลย แต่ละเทศกาลด้วย ไม่หรอกครับ ผมจะเล่นให้มันจบเกมอะ ให้เล่นโหมด hard Terraria ไม่มีวันจบนะครับ แต่ว่าผมจะสร้างเป้าหมายในการจบก็คือ ผมจะเออ เพื่อนผมบอกว่าห้ามตายเกินสิบครั้งครับ อืม แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มสะสมสุสานกันเลยนะครับ อืม ขอให้รับชมในความชัด หนึ่งพันแปดสิบ เอช ดี นะครับ โอเคนะครับ ทางนี้เราไปสุดโลกหรือยัง ยังไม่สุดครับ ยังไม่สุด เจอต้น jungle อีกต้นนะครับ ออกเขต ออก ถ้าไป jungle นะเราจะมีโอกาส เออ ไปลงนรกครับ ซึ่งนรกก็เป็นอะไรที่ดีมากครับ เอาไว้นี่ปลูกได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ปลูกครับ เอา <coughs> เมื่อกี้มันกดไปเองนะครับ ถ้าเราปลูกปั๊บ เออ มันก็จะไม่ดีครับ เจอบลูเบอร์รี่ เจ็บ บางคนอาจจะได้ยิน เอ้ย ใช่ หลายคนอ่ะ อาจจะได้ยินเสียงเมาส์ผมนะครับ แต่ผมก็ได้ไม่ได้เอาเมาส์ไว้ใกล้ปากหรอกนะครับ สลาม สลามคาว อ้าว ตกเฉยเลย อืม คาว คาวไหม วัวไหม อืม จะเข้าจะมืดแล้วนะครับ อืม แต่ว่าเราไม่ใช่คนอ่อนแอ เราจะผจญภัยต่อไป ผจญภัยต่อไป ตรงนี้ก็จะเจอไม้ของ jungle นะครับ ลองขุดลงไปดีกว่าว่าจะมี dungeon หรือเปล่าครับ dungeon ที่ผมเคยเห็นนะก็จะอยู่ใต้นี้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องขุดลงไป มันก็จะมีทางให้ เป็น เป็นทางแล้วก็เป็น wooden platform นะครับ นี้เราจะขุดลงไปเองนะครับ เผื่อมันมีนะครับ โอเค ขุดลงไป ขุดลงไป เจอเขตดินแล้วไม่สนใจ เจอเขตดิน อ่า คนอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ถ้างั้นผมขึ้นดีกว่า <coughs> โชคดีที่มีรถ ทุดเติร์ด นี่เราเข้าเขต jungle แล้วนะครับ น้ำจะสวยเป็นพิเศษนะครับ สำหรับผมใน jungle น้ำจะสวยเป็นพิเศษนะครับ jungle ก็จะมีพืชหลายชนิดนะครับ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ อือหือ อะไรของมึงเนี่ย อืม เออ เออ โอ้ย โอเค ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ jungle มากมายครับ รู้แค่ว่ามันเป็น biome หนึ่งแค่นั้น เอื้อตาย ยังไงเราก็ต้องมาเก็บเงินนะครับ มีตั้งเงิน silver โอ้ย คลิก stack ไปเลยนะครับ ถ้าเราเก็บของไปแล้ว เราขี้เกียจกดเก็บอยากเก็บแล้วก็กดคลิก stack เลยนะครับ ง่ายๆครับ ได้ tin มาเยอะพอสมควรครับ อืม เอาครับของก่อน ครับคอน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  อืม ทักษะนี้อืมก็ ไม่รู้สิครับครับธนูด้วยดีกว่า โอเค iron อย่าเพิ่ง ทักษะก็นะครับออกก่อนแล้วครับ <coughs> โค ทานทาน ตอนนี้เราค้าอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้หรอก อันนี้ล่ะ อันนี้ summon เพชรเป็นนี่ เราไม่เรา นี่ทักษะชุดทักษะเท่มาก เขาเคยมาดูใน part ที่แล้วนะครับ Emerald Star ก็ต้องใช้ Emerald นะครับ ทักษะนี้ก็สวยดีนะครับ ทักษะสีอัน แล้วเออ ครับแป๊บนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปช่วงที่ผมจะมาอีกครั้งนะครับ เพราะว่าแม่ผมให้ไปเตรียมของทำตัวครับ อืม สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับ อืม Terraria นะครับ เมื่อกี้ผมไปเออ แต่งกายมานะครับ โอเค เจลใส่เป็นเอมมูแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเจลทำอะไรทำปืนอะไรได้ครับ ก็เลยลองถามไกด์ดู เจลทำอะไรได้ฮะ ทำอัสพาร์ทบ็อกซ์สลามบ็อก ต้องใช้อะไรล่ะ โซเฟอร์สลามคาว แพลตินัม Sticky bomb แบบนี้ใช่ไหม แล้ว slow filler คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค เป็นว่าเจลเอาไปเปลี่ยนกระสุนได้แล้วกันนะครับ โอเค ต้องคุยกับคนนี้ก่อนนะครับ ชอบ เฮ้ยนายฉันของขายนะโอ้โหยี่สิบ silver สี่สิบ silver หกสิบ silver โอเค เก็บเงิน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  โอเคครับ ตอนนี้อ่ะใกล้จะเช้าแล้วนะครับผมก็ใกล้จะจบคลิปแล้วนะครับ ก่อนจบผมขอไปเออ ขุด jungle ต้นนี้ก่อนนะครับถ้าขุดเสร็จแล้วจะจบกันเลยนะครับโอเค โอเค ตืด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  ตืด ตืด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  เหล็กเหล็ก เหล็กเหล็กโอ้เหล็กเหล็กโอ้เหล็กเหล็ก เหล็กเหล็กโอ้เหล็กเหล็กโอ้เหล็กเหล็ก เหล็ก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 โอ้เหล็กเหล็ก โอเค เหล็กเหล็กโอ้เหล็ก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  ขุดขุดขุด ไปเอาไม้ก่อนครับ ถ้าคนเจอ <coughs> ถ้าคุณเจอ giant worm คุณไม่ต้องตกใจนะครับ ตีมันสองสามทีมันก็ตายครับ ถ้าดาบคุณแข็งพอนะครับ มันก็ไม่ได้ฆ่ายากอะไรครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ โอ้โห ปลาตกตายไหมเนี่ย ผมก็คงไม่ตายนะ ถ้างั้นเดี๋ยวมันจะ ตายไม่ดีครับ เดี๋ยวมันจะตายไม่ดีนะครับ สวัสดีครับ